มื้อนี้ก็สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนันคนบ้านๆอีกคือเก่า ยายนันก็สิมาเลี้ยงงัวว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าสิย่างไปทางใดนี่ อันนี้เขาเจ้าคนไม่ยางพี่น้อง คนไม่ยาง ผู้ขาสิหาทางย่างลงคลองไปทางใดบัด ฝนตกน้ำมาน้ำแห้งน้ำล้นคลองพี่น้องมันก่อไผ่ก็นั่นไปแล้ว เดี๋ยวผู้ขาหาทางย่างลงไปลัดงัวก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ต้นบักลองกองนะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นของผู้ขาดอกแต่ว่า ของสวนเจ้าของสวนเพิ่นนี่ล่ะ ผู้ขาย่างลัดไปสวนเพิ่นสิลงไปคลองอันนี้ก็ต้นมังคุด แต่ว่าเพิ่นก็เก็บบ่ทันหมดอยู่ มันมีหน่วยอยู่นะพี่น้อง สิหาทางย่างไปทางไหนพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าปั๊มไม้ขวางทางลงหมดแล้วบ่มีทางย่างหรอก สิไปทางไหน นี่บักมังคุดเขาเจ้าบ่ได้มาเก็บหน่วยสุกก็มีพุ่นดำๆหน่วยสุก เจ้าของเขาเจ้าบ่ได้มามื้อนี้ เดี๋ยวหาทางย่างลงคลองก่อน นี่ก็อีกต้นหนึ่งพี่น้องแต่มันบ่ดกของลองกอง มันไม่ดกยังไม่สุกเลย ยังไม่สุกเลย แล้วก็บ่ดก หาหมองย่างลงคลองไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ ผู้ขาสิลงไปหม่องนี้สิลงไปได้บ่เนาะพี่น้อง สิบ่ล้มตกน้ำตื้มติบัดนี้ เอาลองเบิ่ง ไปลองเบิ่งลองดูตกน้ำโทรศัพท์เปียกเด้อ หาเลี้ยงเด้อนี่ หาเลี้ยงให้เจ้าของเด้อนี่ ตกน้ำตาม เอา ทั้งไผ่ยามทั้งไผ่เป เปที่มานอน เป่างัวโอ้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 ตาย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  ค่ะมันได้แล้วพี่น้อง เนี่ยร่องรอยของน้ำท่วมพี่น้อง มันจะเต็มมาหมดในบริเวณนี่ ฝนตกคักๆฝนมันไปน้ำคลองพี่น้องฝนน้ำ แต่นี่น้ำบ่ไหล ผู้ขาสิไปลัดอยู่หม่องพูน บ่ให้งัวขามมาฝั่งนี้ ธรรมชาติคนบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขของยายนัน คนบ้านนอกเราไม่รวยเงินทองแต่เรารวยความสุข อยู่กับธรรมชาติ ลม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  ลมลมลม งัวบ่ทันได้ลงมาอยู่ นี่พี่น้องต้นปาล์มของผู้ขาอยู่ทั้งเทิงพุ่น ที่ผู้ขาอยู่อยู่อ่า ทั้งเทิงพุ่นแต่ว่าผู้ขาเอางัวมาเลี้ยงหม่องนี้มันก็สิไหลมาต้นปาล์มเห็นบ่พี่น้องพุ่นมันลงพุ่นพุ่นก็ลงกับต้นนึงอันนี้มันก็น้ำพัดมาก็สิมาค้างอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง มาค้างอยู่ทั่วทีปเสียหายเยอะแยะ ความเสียหาย ร่องรอยของความเสียหาย อันนี้ก็มีแต่หญ้าไม้ยาลาบนะพี่น้อง คันภาคอีสานเฮาเพิ่นเอิ้นอันต้นยุบยอบว่าซั่นสังพอเพิ่นพาเอิ้น กอไผ่ก้อนนี่มันลงแล้วพี่น้องเห็นบ่ น้ำทางน้ำกินน่ะ รอบก่อนที่พวกขาถ่ายลงคลิปให้เบิ่งนั่นมันบ่ทันไปเด้พี่น้องรอบนี้มันลงแล้ว ผู้ขาเอาเปมานั่งเฝ้างัวเนาะพี่น้อง มานั่งเซามีแฮงขาพักเอวพักหลัง ทั้งยามหนังกะติก ไว้ถ้ายิงงัวบ่ให้มันข้ามคลองพี่น้อง น้ำมันแห้งบ่ให้มันข้ามมาฝั่งนี้เนี่ยน้ำแห้งคัก น้ำแห้งคักคัก น้ำไหลแห้งคันผู้ขาลงไปก็ไปน้ำน้ำอ่อนหลอดอันนี้ ผู้ขาลงแล้วผู้ขาย่านพุ่น น้ำมันกินมา จะย่านน้ำแห้งไหล อยู่กับทุ่งหญ้าป่าไผ่ ภูเขา หมู่บ้านที่ผู้ขาอยู่นี่มันจะอยู่ในหุบเขาเนาะพี่น้องอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง ถ้าคนก็จะเป็น ป่าเขาลำเนาไพร ในสวนป่าของชาวบ้านสวนยาง ผู้ขาจอดรถไว้พุ่นจอดมอไซค์แล้วผู้ขาย่างอ้อมมาทั้งพี่ ย่างข้ามน้ำมาทั้งพี่แล้วก็ย่างลงมานี่ ไอ้ไฟภูเขาทั้งพี่มันสิเป็น เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาเจ้าบ่ให้ ให้ชาวบ้านไป ไปปลูกเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ให้ไปเฮ็ดไปสร้างว่าไว้ไง งัวเขาก็ทยอยลงมาแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าผู้ขาบ่ให้มันข้ามมาฝั่งพี่ดอกนั่งลัดอยู่นี่บ่ให้มันข้ามมากำลังสิมาอยู่ สิเอายางกระติกยิงลัดไว้บ่ให้มันมาพี่น้อง บ่แม่นทารุณสัตว์เด้ ยิงก็ยิงบ่ถึงบ่แม่นปานนั้นดอก ยิงสกัดซื่อๆยิงอันเอาเสียงถาบเสียงอัน สากๆเอาพี่น้องให้มันตื่นให้มันตกใจ ถ้าผู้เฒ่าเนาะสิไปยิงแม่นปานนั้นก็เป็นนักแม่นปืนซะแล้ว <laughs> บ่แม่นนักแม่นปืนเด้นี่ <laughs> ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวบ่แม่นเด็กเลี้ยงงัวนะพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวบ่แม่นเด็กเลี้ยงงัวคือเพลงเขาร้องเด้เราเด็กบ้านๆบ่แม่นเด้ อันนี้ผู้เฒ่าบ้านๆ <laughs> คนอารมณ์ดีเนาะพี่น้องเนาะ ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสเพิ่นว่าเนาะต่ออายุเจ้าของ ถ้าผู้ใดมัก คลิปยายนั้นอยากเห็นธรรมชาติอยากให้ยายนั้นถ่ายให้เห็นให้เบิ่งดูๆก็เม้นให้แหน่เด้อพี่น้อง หรือว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังบ่ว่ากัน แต่ว่าความสุขของยายนั้นเนาะ ความสุขของข้อยข้อยมีความสุขที่ได้ทำที่ได้ถ่ายอยากให้พี่น้องผู้เพิ่น บ่มีธรรมชาติคือเราเห็นน่ะนะ ข้อยว่าข้อยโชคดีกว่าพวกเจ้าแล้วเดะนี่ ข้อยมีโอกาสได้อยู่กับธรรมชาติ บรรยากาศบ้านๆ ธรรมชาติที่สดชื่น ไม่มีมลภาวะเป็นพิษ นี่คือคนในเมืองเลยพี่น้อง คนในเมืองมลภาวะเป็นพิษ อันนี้น้ำใสไหลเย็นนี่ คนกรุงเทพมาเห็นนี่มักคักกระโดดตามรถเลยเนี่ย ผู้ขาบ่โดดดอก <laughs> ผู้ขายันผู้ขาไปน้ำน้ำน้ำมันแห้ง <laughs> ไปอ่อนลอยอ่อนลอยลงทะเลกักนั่น <laughs> ลงทะเลหมดแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ไปดอกเด้อ ย้านไปน้ำน้ำ ถ้าเป็นเด็กน้อยมันก็เล่นตามๆรถแหละแต่ว่าหน้าแล้งเนี่ยน้ำย่างข้ามสบายพี่น้อง อันนี้หน้าฝนเนาะ เอามื้อนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องบ่มีหยังหลายดอกถ่ายบรรยากาศธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนันคนบ้านๆนำแน่เด้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า